ไม่อยากจะคิดสงสาร
สวัสดีมิตรฮักแฟนคลิปอีพออีแมอีลาบักหำสุมือสุคนเด้อครับมือนี้สิมาพอกับรายการเว้าหนังรังเบิ้งกับผม KAMO กันจักเถื่อที่ล่ะมือนี้สิมาเว้ากันในเรื่องอีหล่าเอ๋ยซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นหนังไทย love comedy อินดี้อีสานที่มีคนใต้เข้ามาแจมนิดหน่อยครับหนังมีความยาวทั้งหมด1ชั่วโมง58นาทีเบิ่งจบแล้วซุ่มเจ้าอย่าเพิ่งไปไหนกันที่ล่ะมีซีนตลกโชว์เพลงสาวจันกั้นโกบแล้วก็ cameo นะพรศักดิ์ให้ดูกันเต็มๆชัดๆก็ซีนนี้แหละครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับจบเครดิตแล้วยังมีมิวสิกวิดีโอเพลงอีหล่าเอ๋ยที่ได้ยินกันนิดๆมาแล้วกันในตัวอย่างนะครับ
อิลาละอิลาอิลาอาอิลาละอิ
ข่าวนี้มีให้ดูกันแบบเต็มๆเพลงเข้าใจว่าเพลงนี้มันยังไม่มีให้ดูใน YouTube นะครับอันนี้ก็เบิ่งยาวๆกันไปโลดเลยเด้ครับเด้หนังเป็นการสร้างของ M39 แล้วก็โป้งชี้นางกลางก้อยที่มีผู้กำกับ2คนอย่างคุณน้าเอกชัยศรีวิชัยแล้วก็คุณน้าอาทิตย์ ศรีภูมิครับผมโดยเรื่องย่อๆของอีหล่าเอ๋ยจะเล่าถึงเรื่องราวของกลุ่มคนหนุ่มสาวชาวอีสานบ้านเฮาที่เข้ามาเผชิญโชคทำงานในกรุงเทพและก่อกำเนิดเกิดเป็นความรักทำกลางชีวิตที่ดิ้นรนกลางเมืองใหญ่ในโรงงานระหว่างพงกับล่าแต่สุดท้ายก็ยังไม่วายมีคุณบิ๊กลูกเจ้าของโรงงานเข้ามาเป็นตัวแปรในสมการรักครั้งนี้บทสรุปของรักสามเศร้าและก็เรื่องราววุ่นวายของหนุ่มสาวชาวอีสานหลายคนจะจบเช่นไรตามไปแนมตามไปเบิ่งกันโลดเด้มือนี้ในโรงภาพยนตร์เด้อครับพี่น้องครับและความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูนะครับสิ่งที่ดีงามสิ่งแรกของหนังที่จะพูดถึงเลยก็ต้องเป็นความฮาและก็ความสนุกสนานของหนังครับที่ตัวหนังทำออกมาได้ดีเลยครับถึงแม้มุกในหนังเนี่ยอาจจะไม่ใช่มุกประเภทที่ว่าเอาตายแบบเล่นกันแล้วคนดูต้องขำค้างก็ตามทีนะครับแต่มุกที่เล่นกันในหนังเนี่ยด้วยจังหวะจะโคนที่ดีด้วยเคมีและการแสดงที่เป็นธรรมชาติของนักแสดงเนี่ยมันก็ทำให้เราสนุกทำให้เราฮาได้อยู่ครับและก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะพูดคือมุกฮาของเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ในตัวอย่างเท่านั้นนะครับเขายังเก็บไว้ให้เราฮากันในหนังอีกเยอะพอสมควรเลยครับสำหรับใครที่กลัวว่าหนังเขาจะปล่อยมุกมาหมดแล้วกันในหนังตัวอย่างเนี่ยให้สบายใจได้ครับในหนังเนี่ยยังมีให้ดูให้ขำกันอีกเยอะครับแล้วก็ไอ้มุกประเภทที่ว่าหนังกำลังเล่นโมเมนต์กุ๊กกิ๊กหรือโมเมนต์ซึ้งๆให้คนดูกำลังเคลิ้มตามอารมณ์หนังอยู่แล้วก็ตบด้วยช็อตฮาในเรื่องเนี่ยผมชอบนะและมันก็ได้ผลทุกซีนฮาทุกซีนที่เล่นเลยครับซึ่งรวมๆในส่วนของความฮาในหนังเนี่ยผมให้เกณฑ์สอบผ่านและคิดว่าใครที่ง้างมาดูด้วยจิตใจมุ่งหวังจะได้ความสนุกสนานความตลกโปกฮานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับมันต้องโดนสักอันทีละ
โอ้ยละพอได้ยินพยาบาลเว้า
มึงล่ำหาพอหาแม่มึงกูมาท่านตาย
อีกส่วนที่ดีงามไม่แพ้กันก็ตรงดนตรีประกอบในหนังนั่นแหละครับเพราะในเรื่องนี้ถึงจะเป็นหนังลูกทุ่งอีสานแต่ฉากหลัง setting ของหนังเนี่ยมันอยู่ในกรุงเทพครับและซ้ำร้ายหนังก็ไม่ได้พาเราไปไหนไกลนอกจากในโรงงานแล้วก็ร้านลาบเจ๊ไฮแถวโรงงานนั่นแหละครับแม้ช่วงหลังๆจะมีซีนมีฉากกับอีสานบ้านเกิดอยู่บ้างเนี่ยก็อาจจะได้กลิ่น อายความเป็นอีสานไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรครับและในเรื่องเนี่ยนอกจากอาหารอีสานแล้วก็ภาษาพูดที่ตัวละครใช้กันในเรื่องแล้วเนี่ยก็มีดนตรีประกอบนี่แหละครับที่หนังทำให้เราได้กินพื้นถิ่นอีสานกันเต็มปอดและผมก็ชอบมากซะด้วยสิครับในส่วนนี้เพราะดนตรีประกอบในสไตล์อีสานบ้านเฮาที่ไม่รู้ว่าเขาเรียกลำเต้ยลำเพลินหรืออะไรบ้างเนี่ยผมก็แยกแยะไม่ถูกครับแต่มันฟังแล้วสนุกดีครับและมันก็ดีไปถึงขั้นที่ว่าบางช่วงบางซีนของหนังเนี่ยบทมันไม่ได้มีอะไรเลยครับซึ่งถ้าไม่ได้ดนตรีประกอบพวกนี้เนี่ยผมว่าหนังคงน่าเบื่อไปเลยครับรวมไปถึงเพลงที่ร้องกันในแต่ละช่วงของหนังด้วยครับความที่นักแสดงที่เล่นเป็นนักร้องมีชื่อมีเสียงกันแทบทุกคนเลยเพลงที่ได้ยินได้ฟังกันมันก็เลยดีงามไม่ได้มีอะไรให้ติกันเลยครับและเพลงที่มีให้ฟังกันนี่ก็เยอะพอสมควรเลยครับเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นหนังเพลงไกลๆก็ว่าได้ครับและซีนที่ชอบที่สุดก็แถวๆท้ายเรื่องนั่นแหละครับที่ตอนนั้นผมก็คิดๆแล้วนะครับว่าหนังมันเรียบๆเกินไปไม่มีอะไรหวือหวาหรือดูมีพลังหรือจะเป็นบทที่ส่งไปสู่ไคลแม็กซ์อะไรเลยครับสักพักหนังก็ยัดใส่ฉากเพลงกับรถขายปลาหมึกเข้ามาให้ดูแล้วก็ชอบเลยครับก็อยากรู้เลยครับว่าใครดูแล้วชอบฉากนี้กันบ้างไหมครับและในส่วนสุดท้ายของความดีงามของหนังที่พยายามสื่อสารเป็นสิ่งดีๆที่ให้สัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็นประเด็นคนไทยอีสานไม่ทิ้งกันซึ่งตรงนี้จะเห็นชัดๆและก็ประทับใจกันเลยในซีนเจ๊ฮายขายแกงอ่อมนั่นแหละครับช่วยจรรโลงจิตใจในสังคมที่ต้องดิ้นรนมากๆในชีวิตจริงได้ดีเลยครับหรือประเด็นการที่คนเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตต่างๆเหล่านี้ที่เราดูแล้วจะพอเก็บมาเป็นจุดประกายเล็กๆในใจได้เนี่ยก็ดีครับและสุดท้ายเลยนะครับสำหรับผมนะครับคือตอนจบที่งดงามครับถึงแม้บทหนังเรื่องนี้โดยรวมเนี่ยมันจะไม่ได้สมบูรณ์เข้าขั้นเป็นหนังที่ดีครับแต่ปลายทางสุดท้ายของหนังเนี่ยมันทำออกมาได้ดีกว่าที่คาดหวังไว้ครับโดยรวมทำให้ทั้งเรื่องเนี่ยผมมองว่าหนังมันมีความสวยงามอยู่ในตัวของมันเลยครับด้านดารานักแสดงในเรื่องคนแรกที่จะพูดถึงนี่ก็ตูมตาม ยุทธนาเบื้องกลางในบทพงเอาจริงๆเนี่ยถ้าจะจำกันได้ในหนังมนต์รักดอกผักบุ้งเนี่ยเขามีซีนเครดิตที่บอกว่าครูเต้ยอภิวัฒน์จะมาเป็นพระเอกเรื่องนี้นะครับแต่สุดท้ายด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ใครที่รู้เม้นบอกทีครับว่าทำไมถึงกลายมาเป็นตูมตามในเรื่องแบบที่เราได้ดูกันนี่แหละครับซึ่งนักแสดงอย่างตูมตามทั้งรูปความเหมาะสมทั้งเสน่ห์ในด้านความหล่อของนักแสดงบวกกับความแสดงได้เป็นธรรมชาติในหนังแถมร้องเพลงก็เพราะเนี่ยอันนี้ถือว่าสอบผ่านและก็แทนที่กันได้ดีเลยครับไม่ได้มีข้อกังขาอะไรเลยครับรุ่งรัตน์ เหม็งพานิชหรือไข่มุกเดอะไวท์ในบทลาคนนี้ก็แสดงดีสมบทบาทร้องเพลงดีครับและรวมๆก็ดูสวยดูน่ารักพอตัวอยู่เลยครับและในซีนไม่ต้องห่วงสวยเนี่ยก็ยังเล่นได้ดีเลยครับโดยเฉพาะซีนซ้อนมอเตอร์ไซค์ท้ายเรื่องเนี่ยทั้งเพลงประกอบทั้งบรรยากาศในฉากนั้นนะครับแวบหนึ่งเนี่ยมีใครคิดเหมือนผมบ้างไหมครับว่ามันเหมือนซีนในผู้หญิงฆ่าขยะแตะแปลกๆพี่กลครับตั๊กแตน ชลดาในบทเจ๊เขียวสีสันความฮาของเรื่องอีกตัวหนึ่งเลยครับไม่มีเจ๊แกนี่หนังพานจะก่อยเอาครับนก พงศกร แสนปากดีในบทบักหำนี่ก็ตัวสีสันที่ออกมาให้แฟนๆเห็นหน้าได้เรื่อยๆตลอดทั้งเรื่องอีกตัวหนึ่งครับใครที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ตามไปดูเนี่ยก็ไม่ผิดหวังครับนีโน่สุดที่รักเพิ่งรู้ตอนมาทำคลิปนะครับว่าแกเป็นพระเอกลิเกครับแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็รู้สึกเหมือนแก แค่ถูกเอามาให้ยืนหล่อๆเดินไปเดินมาในเรื่องเรียกแม่ยกแปลกๆเลยครับเพราะการแสดงเนี่ยก็รู้สึกว่าแสดงได้เป็นธรรมชาติน้อยกว่านักแสดงท่านอื่นๆที่เอ่ยมาครับแถมบทแกเนี่ยในเรื่องเนี่ยไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่เลยครับรวมไปถึงปมของตัวละครที่มีตัวละครอีกตัวมาเฉลยไอตอนท้ายเรื่องนั่นแหละครับเราก็อุตส่าห์ตั้งใจฟังทีแรกก็นึกว่าจะเผยอะไรที่มันเป็น Impact ต่อเนื้อเรื่องให้มันตื่นเต้นกว่าที่เห็นในหนังสักหน่อยหนึ่งครับคุณน้าเอกชัยศรีวิชัยและเจ๊ฮายอาภาพรนครสวรรค์ในบทผัวเมียร้านอาหารอีสานแถวแถวโรงงานนั่นแหละครับที่ออกมามีสีสันในหนังในหลายๆช่วงหลายๆซีนแล้วก็มุกคาเฟ่ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วจากที่อื่นแต่พอเอามาเล่นในหนังเนี่ยมันก็พอได้เรื่องอยู่เหมือนกันครับและอย่างที่บอกครับประทับใจในบทแม่ค้าน้ำใจงามของเจ๊ฮายในเรื่องนี้ด้วยครับลุงพรศักดิ์ส่องแสงในหนังเนี่ยมันจะมีซีนออกมากลางๆเรื่องซีนหนึ่งครับแต่ไม่ได้อะไรมากครับออกมาให้เห็นหน้าเฉยๆครับแต่ถ้าแฟนๆเนี่ยอยากได้ยินลุงแกพูดหรือลุงแกเล่นมุกเนี่ยก็ต้องตามไปดูต่อตรงเครดิตนู่นแหละครับเจ๊มนสิทธิ์คำสร้อยนี่ก็โอเคนะครับเสมอตัวไม่ได้อะไรมากครับพ่อใหญ่เอาจริงๆเนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าดาราท่านนี้แกชื่ออะไรครับตอนเครดิตก็ไม่ทันอ่านครับมัวแต่ดูนะพรศักดิ์เล่นมุกกับตูมตามร้องเพลงอยู่ครับแต่ในเรื่องนี้เนี่ยแกแสดงได้ดีกว่าเรื่องก่อนๆที่ผมเคยดูแกมานะโดยเฉพาะมุกที่พูดไปเซิร์งไปเนี่ยแม้ว่าตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะดูไร้สาระหรือว่ามันจะดูหลุดๆอยู่บ้างครับแต่แกก็เซิร์งได้ม่วนคักอีหลีตัวนายคอมเมเดี้ยนนี่ก็ออกซีนเดียวตามที่เห็นในตัวอย่างนั่นแหละครับแต่ในหนังเนี่ยมีอะไรฮาๆมากกว่าในตัวอย่างนิดๆหน่อยๆพอเป็นกระใสน้องเมย่าสันๆคนนี้เนี่ยก็ฮากว่าที่เราเห็นที่เราดูในมนต์รักหนองผักบุ้งครับในความรู้สึกผมนะครับน้องปาริฉัตรลูกทุ่งไอดอลคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับมุกหน้านิ่งว้าวซื่อๆฮาคักฮาหลายแย่งซีนมากๆเลยครับส่วนตัวประกอบในเรื่องคนอื่นๆเนี่ยก็แสดงโอเคดีแสดงกันดีเกือบหมดทุกคนเลยครับเรียกเสียงฮาได้ตามสมควรเลยครับซึ่งเอาจริงๆตามฟอร์มผมนี่ก็รู้จักกันไม่หมดหรอกครับว่าใครเป็นใครบ้างครับแต่โดยเฉพาะดาราตัวประกอบที่เป็นพวกนักร้องคนใต้นะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นความดีงามที่อยู่ในหนังเพื่อเพิ่มสัมพันธไมตรีที่ดีของคนในแต่ละภูมิภาคได้ดีเลยครับแต่ส่วนหนึ่งที่น่าชมเลยก็คือเรื่องนี้ถึงเขาจะไม่ใช้ดารารับเชิญที่เป็นตลกจริงๆดังๆเอามาค้ำเอามารับประกันความฮาในหนังแต่หนังมันก็ยังฮาได้ด้วยตัวของมันเนี่ยแหละครับส่วนข้อเสียของหนังอย่างแรกก็ตรงบทที่มีหลายอย่างหลายจุดหลายตรงมันไม่ make sense เอาซะเลยครับเรียกได้ว่าเอาง่ายเข้าว่าด้วยครับรวมไปถึงพล็อตบางพล็อตที่มันดูเชยแล้วก็ไม่ค่อยเข้ากับยุคสมัยถึงผมจะบอกว่าหนังมีตอนจบที่ค่อนข้างจะสวยงามแต่ความไม่ make sense ที่ว่ามาเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้อินอะไรกับบทและไม่ได้อินอะไรกับเรื่องราวเลยครับและการดิ้นรนใช้ชีวิตในเมืองใหญ่เนี่ยก็นำเสนอและก็พูดถึงกันแค่ผิวๆในแค่ช่วงแรกไม่ได้ขยี้อะไรมากมายให้มันเป็นประเด็นหลักหรือประเด็นใหญ่ของเรื่องเลยครับและสุดท้ายมันก็เลยกลายไปเป็นอีกส่วนหนึ่งของความไม่ make sense ไปเลยครับรวมไปถึงการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายเกือบจะธรรมดาไปนิดยังดีนะครับที่ได้องค์ประกอบดีๆของหนังมาพยุงไว้อย่างที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นนู้นแหละครับโดยสรุปอีหล่าเอ๋ยเป็นหนัง comedy สายฮาที่ให้เราได้สัมผัสกลิ่นไอวิถีอีสานได้ดีโดยไม่ต้องไปถึงภาคอีสานและมีข้อคิดกับปรัชญาดีๆในหนังส่งผ่านออกมา ดาราก็สวยหล่อแสดงดีกันทุกคนมุกฮานี่ก็เข้าเป้าได้ฮากันจริงๆ แต่ข้อเสียจะอยู่ที่บทที่ไม่ค่อย make sense และการเล่าเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาคะแนนที่จะให้ก็จะเป็น 6.5 เต็ม 10 ครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ครับ ผิดพลาดประการใดตกหล่นตรงไหนเม้นบอกกันได้ครับ และก่อนไปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ดูคลิปวิดีโอเก่าๆของช่องด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม